โอเค กดไปไปเลย แล้วก็เรามันเลือกแมปให้นะครับเรา ห้ามเลือกเองนะ กันนะ โอเคแบบนี้ ไป อุ้ย อืมอืม อ้ายตก <laughs> ตุ้มจืดตุ้ม จืดจืด บเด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 ตา ตัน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  โอเค แต่แต่เราน่าจะไม่ล่วงนะ เพราะว่าไหนๆแล้วก็ชนะแหละ เกมนี้ยากสุดละ ชิงมงกุฎ โอเคไปเลย เออง่ายๆเลยแค่กระโดด <laughs> เอ้ยอย่าตกอย่าโอ้ต้องรวมตัวกันอยู่ตรงนี้แหละว้าว อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ฮ่าฮ่า เออ ไอ้นี่นี่นี่เยี่ยมแล้ว อ่ะเออ จุ๊บจุ๊บเต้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 เน่เน่เน่นอนนอนนโตเต้นเตเลโตเลเตเลเตโตเดเอ้ยนี่ เดี๋ยวนี้แหละครับยากสุดเลย ว้าว ได้มงกุฎแล้วชิงชิงชิง ชิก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  โอ้ยโอ้ยเอ้ย เกมนี้เราน่าจะแพ้แน่นอนโอ้ my god ไปแล้ว แวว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  แวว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  แวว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  มิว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  มิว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  มิวมิวมิวเออ เอ๊ะ ทำเรากันตรงนี้นะครับโอ้ย มันเป็นเครื่องเล่นนะ ปูด ไปแล้ว นั่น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  ใจเขียนใจ แดแด ระหว่างนี้แล้วก็เล่นอันนี้กันนะครับ โอ้ย ตอนนี้ เก้าแปด เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์เออเราแพ้ครับ พี่บอกแล้วเราต้องแพ้ ตกเลย นะครับ โอเค เราเริ่มเกมใหม่เนาะ จืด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  จืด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  ด่านนี้แล้วเหรอ โอ้ยด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้เราแบบ จีเนโดนีนี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดข้ามไปก่อน ตื่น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  ตื่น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  ตื่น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  ตื่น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  ตื่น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 อ้าย ตื่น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 แต่ แต่ ตื่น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 ถึงแล้ว ตกแน่นอนตกแน่นอนตกแน่นอนตกตกแน่นอน ตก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  มาดูเกมต่อไปกันบ้าง เกมนี้หรือว่าเกมไหน ปิดเสียงโฆษณาไม่ใช่ปิดเสียงเกม ตรงนี้แล้วกัน นกอยู่บนฟ้า ไปอยู่บน เขา อ้าวอ้ายหนีเร็ว ไปแล้ว เออเออ ดีดีเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้แหละเราจำได้ว่าเราเคยมากองกันอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละขั้นเทพสุดแล้ว เออนั่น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  คืออันนี้มากเลยเนี่ยมันอันแบบสโลอ่ะ ไอ้ไปทันตั้งตัวกระโดดเอากระโดดเต็งเต็ง กระโดดเต็งเต็งกระโดดเต็งเต็ง Oh no Oh no เกมนี้มันยากบอกแล้วว่ายากมากเลย ดูนี่สิ เออ เราต้องไปให้ได้เออถึงแล้ว เว้ยจะ เลยตกอีกแล้วไม่ เว้ย กูเกลียดมัน อ่ะ ชิบหายแล้ว โอ้ยอย่ามาพึ่งอ่ะ อย่าพึ่งยิงครับผม ผมตกมาหลายรอบนะครับ ผมตกมาหลายรอบแล้วครับบอกจะบอกว่าตกมาหลายรอบมากเลยอ่ะ ดูสิ ผมเริ่มจะตกอีกแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยผมเลยแหละผมผมจะโอ้ย What is that? What the fuck? เอ่อเออ เออเอ้ยกระโดดเลย กระโดดครับผม ตอนนี้ผมตายมาหลายรอบแล้วยังไงบนเต้นแต่ ว้าย เกมนี้ อ้อ ตกอีกแล้ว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  อืม ตอนนี้ มีผลไม้ โอ้จำเป็นปน โอ้ย ออกไป เลย โอ้ยโอ้ยอย่ายิง อย่าเพิ่งยิงตอนนี้นะเพราะงั้นผมล่วงนี่ อ้าฮ่าฮ่าฮ่า นั่นไงว่าและว่าแล้วว่าแล้ว แล้วก็ถึงมาได้แล้วครับโอ้ย เมื่อกี้ผมเกือบแพ้แล้วเนี่ยเล่นเล่นเนี่ย วันนี้ผมก็ได้มาเล่นในแบบที่ชื่อว่า อันดิโพเลส โพเลสอินดิดิ เบียแบบอส แอนเดอ อันซานะครับ ก็ได้มาเล่นให้ทุกคนดูครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรเนี่ย โอเค จำขึ้นใจเลยแล้วต้องไปตรงนั้น เดี๋ยวเราจะแกล้งทำเป็นว่า เราจะไปช่วยเพื่อนเพื่อนน่ะ
เหมือนว่าคุยกันแล้วเนี่ยก็คือมันก็คลิก แล้วก็เขาก็เป็นคน
ไปไปไป
ใช่แต่เห็นบอกว่าครอบครัวเขาเป็นครอบครัวที่แบบว่าอยากให้ลูกแบบ มีครอบครัว
เฮ้ยมันจะเพลแล้วเนี่ย อ่ะ อืมเดี๋ยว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  เริ่มสับสนแล้วเนี่ยล่ามสับสน เออเดี๋ยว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  อาแบ no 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 no
แม่ไม่ชอบให้คบกับ เราก็รู้อยู่แล้ว
ผมไม่ค่อยชอบด่านนี้เท่าไหร่เพราะว่าลูกบอลมันโคตรใหญ่เลย ไปเลยไปเลยสองลูก โอ้ยใครพอดเพื่อนมันช่วยหน่อย ไปเร็วไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ถ้าแม่เรา ไม่ชอบ
ไปเร็ว
อยู่ด้วยกันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดยที่มีทั้งเขาและ
ลืมตาสักทีได้ไหม
ทีนี้พอเราเริ่มได้กลับมาคุย
เดี๋ยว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 มันตี เออ
พอเขากลับมาอยู่บ้านเราก็เลย
มันจะตีเสมออยู่แล้วเนี่ยบอลโคตรยากเลย
เอาเป็นว่าเราขอดูแลเขา
เราได้สี่คะแนนแล้ว
ว่าดูแลคุณแม่แทนใช่ค่ะตกเย็นเราจะเลิก
โอ้ย
เขาจะเลิกประมาณทุ่มหนึ่งเราเลิกห้า
จะเลิกเรียนบอลเล่นเป็นมูนิดหน่อย